วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิป DIY ซ่อมอาการยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลำโพงบลูทูธอีกแล้ว หลังจากวันก่อนซ่อม Endos ไปเนาะวันนี้มาเจอ KTS 1126 รุ่นอะไรเนี่ย หน้าตาเขาก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ซะด้วย ลูกค้าบอกว่า ช่องชาร์จ USB หักอีกแล้วนะครับตูดชาร์จหักอีกแล้วเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันลายปริ้นเนี่ยมันพังไปเลยหรือเปล่านะครับถ้าทะลุทะลวงขนาดนี้นะผมว่ายังไงก็หักขาดแน่นอนนะครับก็คงต้องไม่วายจะต่อลายปริ้นนะครับถ้ายกเข้าแล้วก็บัดกรีเฉยๆเนี่ยผมว่าไม่น่าผ่านไม่น่าได้เลยไม่พูดร่ำทำเพลงมากนะครับเราแกะกันเลยดีกว่านะ แกะ2ตัวนี้ก็น่าจะเอาออกได้นะเฮ้ยใช่จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าสายไฟตึงไปนะ ต้องดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันหลุดเข้าไปยังไงโอ้โหลายปิ้น ขาดปะเนี่ย แล้วขาเขาอยู่ไหนโอ้ขาอยู่นี่ เจอขาแล้วนี่ โอ้โหทะลุทะลวง เนี่ยสภาพของตูดนะครับตูดชาร์จนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็คงจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับคงต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าช่องกลางหักไปแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาแกะสายไฟออกก่อนนะครับ ซ็อกเก็ตบางตัวนี่นะครับมันออกมาหมดเลย ซ็อกเก็ตบางตัวนะ ออกมาหมดเลย นะครับ ก็มาสำรวจความเสียหายกันนะครับว่ามัน ยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันก็มี IC 5ขาที่ทำหน้าที่ ในการควบคุมไฟนะครับเนี่ย C 5ขาตรงนี้นะครับเนี่ยตัว5ขาเป็นปิ้น2หน้านะครับปิ้น2หน้า โอเคเดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะ ทำการ เก็บรายละเอียดของลายปริ้นก่อนเนาะ นิดนึง นะครับ น้ำยาฟักนะครับ แล้วก็จะลูบด้วย หัวแรงนะครับ แรงลูบ ผมหาตัว พอร์ต USB ได้แล้วนะครับก็ เอามาวางนะครับวางให้ได้ตำแหน่งนะนี่ยังไม่ได้บัดกรีนะครับ เนี่ยเราจะมาวางให้ได้ตำแหน่งก่อน ต้องมาแต่งขาตรงนี้นะครับ ให้ขามันแน่นนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็ เราจิ้มจากตะกั่วเอา ปลายหัวแรงเนี่ยครับจิ้มตะกั่วมานะครับ มาพอกด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะครับขาเล็กมากนะครับขามันเล็กมาก ต้อง ต้องใช้ ความ ละเมียดละไมนะต้องมือเบานะครับมือเบา หัวปลายหัวแรงต้องลำแหลมหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค นะครับพอเราเก็บ งานเรียบร้อยนะครับนี่มาดูกันชัดๆเลยครับขาต่อเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยปิ้งนะครับด้านนี้ก็ปัดกีล็อกอย่างดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ทดลองต่อกันเนาะ นะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับสายตรงนี้สายตรงนี้ครับตอนต่อตรงนี้นะครับที่ว่าสายดำแดงนี่นะครับเป็นสายไฟแบตเตอรี่แน่นะครับเนี่ยรูมันซ็อกเก็ตครับรูมันซ็อกเก็ตก็คือซ็อกเก็ตนะครับ ที่สำคัญต้องรู้ว่าแล้วไปดีมาเหลือสองเส้นสองเส้นเนี่ยก็ฝั่งนี้แบตเตอรี่ฝั่งนี้เป็นนี่นะก็จะแดงตรงนี้นะ จะทดสอบง่ายๆนะครับกดปุ่มที่ไม่ครับกดไว้ทำเสร็จแล้วติด แสดงว่าสายเส้นนี้คือแบตเตอรี่นะครับ ใช่จริงๆด้วยนะครับ สายเส้นนี้คือแบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดออก ครับถอดออกแล้วนะครับ ก็จะเอา เจ้า USB เราเนี่ยเอาไปลองนะครับ ก็จะเป็น หัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ5โวลต์ กับเนี่ยนะครับ จะเสียบทางด้านนี้ก่อนนะครับ ทางด้านนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเสียบเข้ากับ ปลั๊กเป็นไง อ้าวใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า LED ตรงนี้ไม่ขึ้นซะงั้น ปกติ LED น่าจะขึ้นนะสีน้ำเงินสีอะไรแต่ว่า มันมี LED หน้าเครื่องนะครับรุ่นนี้มี LED หน้าเครื่องเนี่ยเห็นไหม มี LED หน้าเครื่อง โอเคครับเดี๋ยวจะมาลอง การเชื่อมต่อบลูทูธดูนะครับ บลูทูธเปิดตรงนี้นะครับนี่เป็นเครื่อง Oppo แล้ว ค้นหาอุปกรณ์นะครับ เจอไหม เจอนะครับ BT Speaker เนี่ยนะครับลองแตะ เชื่อมต่อได้นะครับ เชื่อมต่อได้ เชื่อมต่อได้ แล้วจะไปเปิด YouTube ตรงไหนครับเนี่ย <laughs> ตรงนี้ ลองดูสิ อ๋อ พลังงานไม่พอนะครับ ก็จะดังกุ๊กกุ๊กกักกักนะครับ
ผมพลิ้วสวยจัดทรงง่ายลองเลย
IC power ครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นี่นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ครับ เสียงขึ้นเสียงลงใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าลำโพง KTS นะครับ ชาร์จแบตได้ไหม เสียบร่วมกับแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อน แล้วก็ลองเสียบแบตร่วมเข้าไปด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่เขาจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้นะครับ แล้วเราเสียบตัวนี้ร่วมเข้าไปด้วยเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ไฟไม่ขึ้นแค่นั้นแหละนะครับ ไฟ LED ไม่ติดแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เพื่อนะครับให้เกิดความกระจ่าง เพราะว่าไฟ LED มันไม่ติดใช่ไหม ปกติมันจะมีเวลาเราชาร์จแบตไฟจะติดตรงนี้สีส้มนะครับ ก็เลยเอา เปิดเครื่องเจ้า Power DC Supply นะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันกินกระแสในการชาร์จหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้สายนี้นะครับ ต่อลงมาสีแดงนะครับ ลงมาปุ๊บก็กลายเป็นขั้ว USB ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาจ่ายป้อนไฟให้กับตัววงจรนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยนะครับ ผมจะปล่อยไฟเข้าไปนะครับ เพื่อจะดูว่ามันมีการชาร์จหรือเปล่า นะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตรงไหมไม่ตรง โอเคนะครับ นี่คือเรายังไม่ได้เปิดเครื่องเนาะ นะครับ หรือว่าเปิด หรือยัง เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ที่มีการชาร์จไฟอยู่นะครับ ก็จะชาร์จอยู่ประมาณนี้นะครับ ชาร์จอยู่ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าผมถอดนะครับ ถอดสายชาร์จออกนะครับ ถอดเส้นดำแดงออกทันที ตุ๊บนะครับ ถอดออกเลย แล้วไปดู นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขฝั่งซ้าย มันจะไม่มีการกินกระแสเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามันไม่มีการชาร์จ เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่นะครับ สมมติว่าผมจะเปิด โดยไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เขาจะกินไฟประมาณเท่าไหร่ ดูนะครับ นี่เปิดแล้ว เขาจะกินไฟประมาณ 0.2 นะครับ ประมาณนี้ วิ่งกลับไปกลับมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าปิด อันนี้ปิดก็ไม่มีการกินกระแสนะครับ สรุปคือชาร์จไฟเข้าปกตินะครับ เพราะว่าไฟ LED มัน ไม่ติดนะครับ โอเค ก็ เรียบร้อยครับสำหรับการ ซ่อมตูดชาร์จลำโพงนะครับ นี่ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ